ตอนที่ ยี่สิบสอง การตัดสินใจของตำหนักจันทราสีเงิน แม้เรื่องราวเป็นเช่นนี้ ทว่าชู่หยางผิงไม่อาจหลบหนี เพราะตัวเขาได้ตกเป็นเป้าหมายของพลังแห่งดวงจันทราสีเงินแล้ว จันทราสีเงินนั้นรวดเร็ว เพียงพริบตาก็เผยออกซึ่งเส้นทางเคลื่อนคล้อยที่มีอัคคีเพลิงลุกโชติช่วงเป็นทางอยู่เหนือศีรษะของชู่หยางผิง อำนาจชวนสะพรึงสะกดลงมา ค่ายอาคมคุ้มกันนครจิ้วเหยาขณะนี้แทบจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าด้วยฐานะเจ้าตำหนักจันทราสีเงิน เขาคือยอดฝีมือของขั้วอำนาจใหญ่ที่ขอบเขตทดสอบเต๋าระดับสูงสุด ดังนั้นตัวเขาจึงไม่อาจหลบหนี และตัวชู่หยางผิงก็ไม่อาจต้านรับการลงมือครั้งนี้เอาไว้ได้ ภาพฉายจิตวิญญาณขณะนี้กล่าวพันเมตรของชู่หยางผิงตัดสินใจลงมือแขนขนาดยักษ์มันราวกับคิดค้ำยันดวงจันทราสีเงินที่ร่วงหล่น ขนาดของดวงจันทราสีเงินนั้นกว้างใหญ่ไพศาล ภาพฉายจิตวิญญาณขณะนี้ไม่ต่างอะไรกับหนอนที่คิดค้ำยันต้นไม้ใหญ่ ตูม เสียงดังสนั่นบังเกิดผู้คนนับไม่ถ้วนแห่งนครจิ้วเหยาต่างหวาดกลัวจนแทบสิ้นใจ แสงสุกสว่างสีเงินทะลักล้นออกจากดวงจันทราสีเงิน คลื่นพลังทำลายล้างเริ่ม แพร่กระจายออกทั่วทิศแทบจะในทันทีนี้แขนของภาพฉายจิตวิญญาณได้ระเบิดออก ห้วงมิติที่ตั้งอยู่บริเวณนั้นจึงเริ่มบิดเบี้ยวเพราะแรงกดดันอย่างมหาศาล สรรพสิ่งเลือนหายไป ห้วงมิติรอบด้านแตกสลายกลายเป็นไม่อาจมีสิ่งใดคงสภาพอยู่ได้ พื้นที่อันดำมืดปรากฏขึ้นบริเวณที่ดวงจันทราสีเงินเข้าปะทะกับแขนยักษ์เมื่อครู่ แน่นอนว่าเรื่องราวไม่ใช่จบที่ตรงนี้ ทว่าเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ดวงจันทราสีเงินคล้ายยังไม่สิ้นแรง การเคลื่อนคล้อยยังคงดำเนินต่อไป ทว่าภาพฉายจิตวิญญาณของชู่หยางผิงไม่อาจต้านรับได้อีกต่อไปแล้ว ใบหน้าอีกฝ่ายขณะนี้ถึงกับแตกสลายออกเป็นเศษซาก แม้เป็นเช่นนั้น เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องใดกับผู้คนของนครจิ้วเหยา เพราะขณะนี้ที่พวกเขาต่างสนใจคือดวงจันทร์สีเงินที่ยังคงเคลื่อนคล้อยเข้ามาใกล้ ออกไปให้พ้นทาง เสียงเบาเผยออกดังให้ทุกผู้ทุกคนได้ยิน เสียงนี้ไม่ใช่ดัง ทว่าสถานดังทั่วนครจิ้วเหยา มันราวกับวาจาสิทธิ์ ดวงจันทราสีเงินนิ่งค้างกลางอากาศ เพียงชั่วลมหายใจมันได้แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานกระจายหายวับไป ณ ตำหนักจันทราสีเงิน โถงประชุมใหญ่ วันนี้คณะผู้อาวุโสแห่งตำหนักจันทราสีเงิน รวมถึงศิษย์เอกทั้งหลายต่างมารวมตัวกันที่เบื้องหน้าคือบุคคลที่ทุกฝ่ายคุ้นเคยเป็นอย่างดี เป็นชู่หยางผิงที่เพิ่งปรากฏตัวผ่านภาพฉายจิตวิญญาณที่นครจิ้วเหยา การรวมตัวกันวันนี้ก็เพื่อบุกเข้าสู่เทือกเขาจิ้วเหยา ระหว่างการสนทนาสีหน้าของชู่หยางผิงได้แปรเปลี่ยนอย่างมหาศาล กระทั่งวาจากลากเลือดออกเซนสั้น สีหน้าที่อหังการแต่เดิมกลายเป็นซีดเผือก ออร่าภายในร่างต้องแปรปรวน ท่านเจ้าตำหนักเกิดเรื่องอันใดขึ้น ผ่านไปครู่หนึ่ง ฝูงชนจึงค่อยอุทานเผยออกซึ่งความวุ่นวายอึกกระทึก ใบหน้าของชูหยางผิงเย็นเยียบ เศษเสี้ยววิญญาณในจี้หยกที่ข้ามอบให้หยุนเฟยไว้แตกออกไปแล้ว คำเพียงกล่าวออกสีหน้าทุกผู้คนจึงต้องแปรเปลี่ยน ถึงกับทำให้เศษเสี้ยววิญญาณของชูหยางผิงแตกดับไปได้ เช่นนั้นย่อมต้องเป็นผู้เก่งกาจมากล้ำ ขณะนี้เองที่สตรีผู้หนึ่งพลันโผล่เข้ามาในห้องโถง สีหน้าของนางเผยซึ่งความตื่นตะลึง ไม่ดีแล้ว ดวงไฟแห่งชีวิตของหยุนเฟิงหายไปแล้ว สตรีผู้นี้คือภรรยาของชู่หยางผิง ดวงตาของนางเผยซึ่งความขื่นขม ว่าอะไรนะ ชูหยางผิงตื่นตะลึงยามที่ได้ทราบความ ดวงตาขณะนี้หมองหม่นก่อนร่างจะทรุดลงกับพื้น แม้ชู่หยุนเฟยเป็นคนอารมณ์ร้อนและดื้อรั้น กระนั้นไม่ว่าอย่างไรก็เป็นสายเลือด ดังนั้นทุกวี่วันพวกเขาจึงปรนเปรออีกฝ่ายอย่างเต็มที่ ครั้งเศษเสี้ยววิญญาณของเขาแตกดับ ชู่หยางผิงก็คาดเดาไว้แล้วว่าชู่หยุนเฟยเผชิญหน้าศัตรูที่แข็งแกร่ง กระนั้นก็หาได้คาดคิดไม่ว่าเพียงระยะเวลาอันสั้น สายเลือดเพียงหนึ่งเดียวของตนจะถูกสังหารที่นครจิ้วเหยา ใบหน้าชู่หยางผิงเย็นเยียบ พลังวิญญาณอันชั่วร้ายบังเกิดขึ้นทั่วทั้งร่าง ผู้คนรอบด้านต่างไม่กล้าพูดกล่าว เพราะเกรงว่าจะไปสะกิดอะไรเข้า แม้ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้น ทว่าชู่หยางผิงทราบดีถึงสถานที่ซึ่งเศษเสี้ยวของวิญญาณของตนแตกดับที่นครจิ้วเหยา ส่งถ่ายคำสั่งออกไป ผู้อาวุโสทั้งหมดในตำหนักให้เดินทางไปนครจิ้วเหยาพร้อมกับข้า เรื่องราวที่เกิดขึ้นจี้อู้หุ้ยต้องมีคำตอบ ชู่หยางผิงออกบัญชาการด้วยตนเอง เจ้าตำหนักเทือกเขาจิ้วเหยานั้นสำคัญยิ่งยวด หากเดินทัพสู่นครจิ้วเหยาข้าเกรงว่า ชายชรากัดฟันแน่น เป็นเขาไม่อยากกล่าว ทว่าก็ต้องกล่าว ไม่เป็นไร ข้าจะรับผิดชอบผลที่ตามมาเอง ครั้งนี้ชูหยางผิงสูญเสียความนึกคิดเพราะโทสะ เรื่องอื่นใดมี หรือเขาจะสนใจ ยิ่งไปกว่านั้นตำหนักจันทราสีเงินอย่างไรก็เป็นเพียงแนวหน้าบุกเข้าไป นอกจากนี้สถานการณ์ทางด้านเทือกเขาจิ้วเหยาเพียงเพิ่งเริ่มขึ้น ทว่าเรื่องราวที่กำลังจะดำเนินนี้ มันต้องทำให้ขนาดครึ่งทวีปเทียนหลันต้องสั่นสะเทือน ตอนที่ ยี่สิบสาม เหล่าไปเข้าร้าน ขอบคุณผู้อาวุโสที่เมตตา พบเห็นจันทราสีเงินเลือนหายกลางอากาศ เล่าไปจึงปาดเช็ดคราบเหงื่อการจากหน้าผาก จากนั้นจึงประสานมือให้แก่ลั่วฉวน ลั่วฉวนเพียงพยักหน้ารับบางเบา แม้เขายังไม่ได้ออกไปนอกร้านจากศึกเมื่อครู่ กระนั้นก็สัมผัสได้ว่าชายชราตรงหน้าคือผู้ที่เปิดม่านอาคมคุ้มกัน จากมุมมองของเขาตัวตนของชายชราในนครจิ้วเหยาย่อมไม่ต่ำต้อย บางทีอาจจะต้องเกี่ยวกับทางราชวงศ์สำหรับร้านที่เปิดในนครจิ้วเหยา อย่างไรก็ต้องโอนอ่อนต่อทางราชวงศ์บ้าง ลั่วฉวนไม่คิดสนใจเล่าไปอีก ขณะนี้เดินกลับไปนอนเอกเนกที่หน้าประตูอีกครั้งหนึ่งแล้ว ทว่าเรื่องหนึ่งที่ลืมกล่าวถึง ชู่หยุนเฟยเมื่อครู่ได้แปรเปลี่ยนเป็นเถ้าธุลีเลือนหายครั้งดวงจันทราสีเงินร่วงหล่นแล้ว อย่างไรเมื่อครู่ก็มีแต่พลังอันรุนแรงผันแปรอัดแน่น ดังนั้นอีกฝ่ายที่เป็นเพียงแค่ขอบเขตสัมผัสวิญญาณจึงไม่อาจต้านรับ ท่าทีของลั่วฉวนเป็นผลให้เล่าไปต้องตกอยู่ในภวังค์หลังพิจารณาอีกฝ่ายอย่างถี่ถ้วน เล่าไปจึงกัดฟันเดินเข้าไปในร้านของลั่วฉวนกับบุรุษทรงอำนาจซึ่งเปิดร้านในตรอกไกลห่างผู้คนที่นครจิ้วเหยานอกจากปลื้มปิติภายในใจแล้ว เล่าไปยังต้องรู้สึกหวาดกลัวอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจ กับเถ้าแก่ร้านที่มีตัวตนเฉกเช่นนี้ หากมีคนของทางการเข้ามาสร้างปัญหาให้ละก็ไม่นึกถึงความเป็นไปได้นั้นจะดีเสียกว่า กระนั้นก็ต้องกล่าวว่าการมีบุคคลแข็งแกร่งเพียงนี้มาเปิดร้านที่นครจิ้วเหยา ทว่าทางราชวงศ์กลับไม่ทราบเรื่อง นับว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดจนเกินไป ร้านต้นตำรับ ต้นตำรับ วาจาใหญ่โตนัก พบเห็นป้ายที่ทางเข้าร้าน เล่าไปจึงหันมองไปที่ลั่วฉวนด้วยความนับถือใจ นี่จึงเป็นผู้มีกำลังอย่างแท้จริง หากเป็นสามัญชนเปิดร้านและตั้งชื่อเช่นนี้ อย่างนั้นก็ถือเป็นการคุยโตแล้ว ผู้อาวุโส เล่าไปเรียกเหล่าฉวนด้วยความสุภาพ ลั่วฉวนที่นอนเอกเนกพลันโบกมือกล่าวคำเบา ข้าจึงไม่อาวุโส นามลั่วฉวน เรียกหาเป็นเถ้าแก่ก็พอ ทราบแล้ว ทราบแล้ว เล่าไปเร่งรีบรับคำ เขายังทราบว่าตัวตนทรงอำนาจที่ซ่อนเร้น ตัวตนมักแปลกประหลาดเช่นนี้ เถ้าแก่ร้านเช่นลั่วฉวนยิ่งหาได้ยาก ข้าคือผู้อุทิศตนให้แก่ราชวงศ์นามว่าไปหง ขอทราบได้หรือไม่ว่าเถ้าแก่คิดทำอะไร เล่าไปพิจารณาไปครู่หนึ่งก่อนจะถามอย่างระมัดระวัง ลั่วฉวนมองทางเล่าไปด้วยความสงสัย อย่างไรแล้วด้วยเพราะเป็นขอบเขตทดสอบเต๋าระดับที่แปด กำลังอีกฝ่ายอย่างไรก็ยอดเยี่ยม ขณะนี้ยอดฝีมือขอบเขตทดสอบเต๋าเพียงต้องตาลั่วฉวนอยู่บ้าง เขาไม่ทราบว่าควรรู้สึกอย่างไรต่อชายชราผู้นี้ดี ก็ไม่ทำอะไร ลั่วฉวนโบกมือตอบกลับอย่างเฉยชา ลั่วฉวนไม่คิดสนใจอีกฝ่าย ทว่าเป็นสนทนากับระบบผู้อยู่ภายในใจลั่วฉวน ระบบหากขอให้บุคคลอื่นช่วยโฆษณาร้านนครจิ้วเหยาได้หรือไม่ ไม่ได้ เจ้าของร้านต้องเชื่อมั่นในตนเอง ภารกิจที่มอบให้ต้องสำเร็จงานด้วยกำลังของตนเอง เช่นนี้ลั่วฉวนจึงไร้ซึ่งคำกล่าว พบเห็นลั่วฉวนไม่สนใจตนเอง เล่าไปค่อนข้างสงสัยว่าร้านที่เปิดโดยผู้แข็งแกร่งนั้นขายอะไร หลังจากได้เห็นเครื่องแก้วหลากสีสันภายในร้าน ดวงตาเล่าไปพลันต้องเบิกกว้างตื่นตะลึง กระนั้นเมื่อนึกถึงกำลังของลั่วฉวนเขาก็เข้าใจว่าเป็นปกติธรรมดา กับตัวตนเช่นนี้มีเครื่องแก้วหลากสีสันมากมายแทบไม่นับเป็นเรื่องใหญ่แต่อย่างใด หลังพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เล่าไปจึงกล่าวคำต่อลั่วฉวน เถ้าแก่ขอข้ารับชมสินค้าได้หรือไม่ ลั่วฉวนที่กำลังสนทนากับระบบอยู่ภายในใจขณะนี้หันกลับมาสนใจทางด้านนี้พร้อมพยักหน้ารับชม เชิญดูตามสบาย และลั่วฉวนคล้ายตระหนักอะไรขึ้นได้ แม้ไม่อาจใช้เล่าไปโฆษณาร้านของตนเองโดยตรงทว่าใช้วิธีการทางอ้อมเพื่อให้อีกฝ่ายรู้จักผลิตภัณฑ์ของร้านและนำไปพูดกล่าวปากต่อปาก ตอนที่ ยี่สิบสี่ จำกฎของร้านไว้ให้ดี เมื่อเข้ามาในร้านรับชมสรรพคุณของโคล่าและเครื่องเทศบนชั้นวาง เล่าไปจึงอดไม่ได้ที่จะสะท้านลมหายใจดังเฮือก สิ่งที่ให้ผลลัพธ์เช่นนี้ถึงกับนำมาขายทั้งยังราคาเพียงหนึ่งร้อยผลึกวิญญาณ ให้กล่าวออกมานั้นราคานั้นมันต่างอะไรกับให้โดยไม่มีมูลค่า สายตาพลันต้องหันมองลั่วฉวนที่ประตูทางเข้า เล่าไปขณะนี้พยายามสะกดความสงสัยไว้ภายใน ตัวตนทรงอำนาจเช่นนี้ มีของเช่นนี้วางขายก็ไม่ใช่เรื่องประหลาดใจแต่อย่างใด ส่วนว่าสรรพคุณของโคล่าและแท่งเครื่องเทศก็เป็นจริงหรือไม่นั้น เล่าไปไม่คิดมีข้อสงสัย ตัวตนผู้แข็งแกร่งย่อมมีความถือดี เล่าไปไม่เชื่อว่าลั่วฉวนจะเบื่อหน่าย ขนาดมาหลอกลวงผู้อื่นเช่นนี้ เถ้าแก่ขอข้ารับประทานแท่งเครื่องเทศที่นี่ได้หรือไม่ เล่าไปกล่าวถามต่อลั่วฉวน เมื่อนั้นขณะที่คว้าห่อแท่งเครื่องเทศออกมาชั้นวาง เชิญเลย ลั่วฉวนตอบกลับมาอย่างเนิบนาบ หลังแท่งเครื่องเทศอยู่ในมือ เล่าไปจึงนำผลึกวิญญาณออกจากแหวนมิติไปวางไว้ที่โต๊ะรับชำระ เมื่อนั้นค่อยฉีกห่อแท่งเครื่องเทศกลิ่นหอมจึงเตะจมูกเข้าโดยพลัน ร่องรอยความประหลาดใจฉายชัดผ่านดวงตาเล่าไป ตัวเขาพบเจอยาวิเศษช่วยเพิ่มกำลังในระยะเวลาอันสั้นมาก่อนมากทว่าไม่เคยได้พบเจอยาใดที่หอมกลิ่นเครื่องเทศเย้ายวนผู้คนเช่นนี้มาก่อน เล่าไปกลืนน้ำลาย จากนั้นจึงนำแท่งเครื่องเทศที่สีแดงมันวาวออกมาจากห่อ ปากนั้นยื่นเข้าไปกัดอย่างไม่คิดลังเล กลิ่นนี่ ดวงตาเล่าไปเบิกกว้างประหนึ่งได้รู้แจ้ง มันราวกับอัคคีเพลิงเบ่งบานภายในช่องปาก พลังวิญญาณทั้งร่างกายขณะนี้โคจรเร็วขึ้น มันเป็นการเพิ่มความเร็วโคจรพลังขนาดพบเห็นได้ด้วยตาเปล่า เพียงแค่ไม่กี่ลมหายใจ ตัวเขาจึงได้เข้าถึงระดับที่เก้า ดวงตานั้นหลับลงพร้อมพิจารณาถึงความเปลี่ยนแปลงทางวิญญาณในร่างกาย เมื่อได้สติกลับคืน เล่าไปจึงเบิกตากว้างพร้อมสูดลมหายใจเข้าลึกหนึ่งนาที พลังวิญญาณของระดับที่เก้านั้นคงอยู่เต็มชั่วระยะเวลาหนึ่งนาที หลังประสิทธิภาพของแท่งเครื่องเทศเล่าไปก็ไม่พบว่าร่างกายจะเกิดความผิดปกติอันใด ด้วยเพราะอุทิศตัวแก่จักรวรรดิเทียนชิง เล่าไปนึกถึงกองทัพขึ้นมา หากเจ้าสิ่งนี้ถูกนำไปใช้ในกองทัพได้แล้วก็ราคาของมันแทบไม่เป็นอะไรสำหรับเล่าไป ทว่าหากเทียบผลลัพธ์ที่ใช้ได้กับกองทัพเช่นนั้นก็ชวนสะพรึงแล้ว อย่างไรแล้วหากมีแต่ระดับเบื้องบนของกองทัพที่ใช้งานได้ มันก็มากพอที่จะเสริมความแข็งแกร่งโดยภาพรวมได้อย่างมหาศาล ที่ทวีปเทียนหลันแห่งนี้กำลังถือเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การยกย่อง ผู้ฝึกตนแข็งแกร่งย่อมเป็นหนึ่งต้านร้อยได้ และระดับแม่ทัพของกองทัพก็เป็นเช่นเดียวกันนั้น แม้ยังไม่ได้ทดลองโคล่าเล่าไปก็เชื่อหมดใจแล้วว่าข้อมูลที่ทราบไม่ได้ผิดพลาด เถ้าแก่แท่งเครื่องเทศและโคล่าในร้านนี้พอจะขายเป็นเสบียงทัพแก่จักรวรรดิเทียนชิงในปริมาณมากได้หรือไม่ เล่าไปกำลังตื่นเต้นยินดีเพราะตนสามารถเพิ่มพูนพลังได้ในพริบตา ของเฉกเช่นนี้กล่าวได้ว่าหายากมากล้ำ ทว่าคำของลั่วฉวนก็ต้องทำให้เล่าไปผิดหวัง ร้านของเรามีกฎหนึ่งคนสามารถซื้อหาของได้อย่างละชิ้นต่อวันเท่านั้น นี่เป็นครั้งที่สองของวันที่ลั่วฉวนกล่าวคำนี้ออกมา ข้าทราบแล้ว เป็นข้าละอายนักที่ถามเช่นนั้นออกไป เล่าไปถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ ภายในมีแต่ความเสียดายไม่รู้จบ แต่แล้วเขาก็โล่งใจเพราะดูลั่วฉวนไม่คลายใส่ใจที่ต้องกล่าวอันใดมากนัก หากจักรวรรดิเทียนชิงที่ได้เสบียงทัพเหล่านี้ เช่นนั้นร้านจะยังเปิดขายไปทำอะไร คำตอบก็เห็นกันได้อย่างชัดเจน ในมุมมองของเล่าไปกฎของร้านลั่วฉวนนี้แปลกและไม่ค่อยธรรมดา นอกจากนี้เจ้าของร้านยังมาเปิดกิจการในนครจิ้วเหยา ผลประโยชน์ที่มีต่อจักรวรรดิเทียนชิง อย่างไรก็ต้องย้อนกลับเข้ามาหาตัวร้าน ก็จบไปแล้วนะครับผมกับเถ้าแก่ขั้นเทพนะครับทุกคนเป็นไงบ้างครับผมว่ามันสนุกมากเลยนะเดี๋ยวมันจะสนุกกว่านี้นะผมได้อ่านล่วงหน้าไปแล้วนะครับทุกคนมันสุดยอดเดี๋ยวมันจะมีโอเคครับ